ยายมุกดาพาชมสวนจ้ะพี่น้องชมสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่งอยู่บ้านหมากยางจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ากำลังเป็นดอกตุ่มๆงามๆจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้านี่ งามๆจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้าต้นก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง ต้นบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ว่าออกดอกเลยค่ะ ออกดอกแล้วจ้า มีหลายต้นอยู่เด้อจ้าพี่น้องยายมุกดาที่พาชมเนาะจ้ะพี่น้อง พาชมสวนจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้าพี่น้องเห็นบ่จ้านี่ นี่ก็อีกต้นหนึงเนาะค่ะพี่น้องต้นก็บ่ทันใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ออกดอกแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้า นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งดอกที่ต่ำๆเลยจ้ะพี่น้องนี่เบิ่ง เบิ่งจ้าดอกดอกที่ต่ำๆเลยจ้ะพี่น้องกิ่งยิงกิ่งอยู่ต่ำๆเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะลักษณะดอกของเพิ่นเนาะค่ะท่านในบานจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้า มีหลายหลายหลายต้นไม้หลายหลายชนิดด้วยค่ะนี่ มีต้นงอก็มีเนาะจ้ะพี่น้องต้นงอก็มีจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องดอกงามๆจ้ะ เห็นบ่จ้า สวยงามนะจ้ะพี่น้อง ยายมุกดาพาเดินชมอีกเนาะค่ะพี่น้อง มีต้นล่องกองพร้อมเลยค่ะพี่น้อง มีต้นกล้วยก็มีค่ะพี่น้อง ต้นกล้วยพี่น้องเห็นบ่จ้ะ กล้วยเครือใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ต้นล่องกองก็มีเลยจ้ะพี่น้องนี่ต้นล่องกองจ้ะ ต้นล่องกองเนาะค่ะพี่น้อง พาชมสวนเนาะค่ะพี่น้องต้นงอก็มีจ้ะพี่น้อง ต้นงอก็มีเบิ่งกล้วยเครือนี่ก็ใหญ่ๆพี่น้อง พี่น้องเบิ่งจ้ะกล้วยกล้วยเครือนี่ก็เครือใหญ่ๆจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ เครือยางใหญ่จ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งจ้ะ ต้นกล้วยมีหลายต้นอยู่เลยจ้ะพี่น้อง กล้วยหอมเนาะค่ะเนาะ ทุเรียนก็มีอยู่ประมาณ สิบกว่าต้นนี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะต้นนี้ก็งามๆจ้ะพี่น้องมาเบิ่งอีกต้นนึงพี่น้อง มาเบิ่งต้นนี้ต้นนี้ก็งามๆจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ โอ้ดอกเพิ่นจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ยายมุกดาพามาเบิ่งที่นี่ค่ะเนาะเบิ่งดอกเพิ่นค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกนี่จ้ะพี่น้อง ดอกยางงามจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ เบิ่งจ้ะ พี่น้องเบิ่งจ้ะ ดอกยางงามจ้ะ ได้ผลผลิตอย่างดีเลยจ้ะพี่น้อง ดอกยางงามจ้ะพี่น้อง ดอกยางงามจ้ะเห็นบ่จ้ะ ต้นนั้นก็มีต้นนึงก็มีดอกคือกันพี่น้อง มีหลายต้นนะจ้ะพี่น้องหลายต้น พยายามเฮ็ดสวนได้ดีดีๆค่ะพี่น้อง ต้นนี้ก็มีดอกคือกันจ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะอยู่สูงๆจ้ะเห็นบ่จ้ะ กล้วยก็มีแต่เครือใหญ่ๆจ้ะพี่น้องเบิ่งกล้วยจ้ะเบิ่ง พี่น้องเห็นกล้วยบ่จ้ะนี่ กล้วยก็เครือใหญ่ๆเนาะพี่น้อง แต่ต้นมีแต่ดอก งามๆเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งต้นนี้พี่น้อง เบิ่งจ้ะต้นนี้จ้ะ เบิ่งจ้ะต้นนี้ก็ พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งจ้ะอู้งามคักค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่รับชมจ้า